สวัสดีครับ ในตอนนี้ผมก็จะมาแนะนำเครื่องมือสร้าง Viewpoint อีกตัวหนึ่ง Interior Elevation ครับ ซึ่งเป็นคำสั่งอยู่ในหมวด Document เช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ ก็การใช้งานมันจะเป็นแบบนี้ครับ คือให้เราคลิกที่คำสั่ง Interior Elevation ตัวนี้นะครับ แล้วสมมุติว่าผมต้องการสร้างรูปด้านภายในของห้องน้ำตัวนี้นะครับ ผมก็คลิกจุดที่ หนึ่ง ลากมาจุดที่ สอง แบบนี้นะครับ แล้วเราลากอีกครั้งหนึ่งเราจะสังเกตเห็นลูกศรทิศทางการมองนะครับ คือให้เรากำหนดทิศทางการมองอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่เราสร้างขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเผื่อเราลากมันออกมาเนี่ย สังเกตลูกศรใช่ไหมครับ ลูกศรมันจะกลับทิศกลับทางนะครับ ฉะนั้นแล้วผมแนะนำว่าไอ้ลูกศรเนี่ยเราก็ควรให้มันอยู่ข้างในกรอบที่เราลากนะ มันจะได้หันในทิศทางที่เราได้ลากกรอบมาแบบนี้นะครับ ก็คลิกซ้ายได้เลย ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ทีนี้การใช้งานนะครับ สังเกตเห็นว่ามันจะมี North East South West ก็คือรูปด้านภายในทั้ง สี่ ด้านนะครับ เราจะเปิดยังไงใช่ไหมครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วให้อยู่ที่โปรเจกต์นะครับ หาหัวข้อ Interior Elevation นะครับ ก็คือตัวเนี้ย จะสังเกตเห็นว่ามีอยู่ หนึ่ง ตัวโผล่ขึ้นมานะครับ ไอ อี ศูนย์หนึ่ง ซึ่งรหัสมันจะตรงกันกับตรงนี้นะครับ ไอ อี ศูนย์หนึ่ง แล้วเราคลิกลูกศรที่ชี้ไปทางซ้ายงี้ ก็จะมีรูปด้านทิศเหนือทิศตะวันออกทิศใต้ทิศตะวันตก ซึ่งตรงตามที่สัญลักษณ์มันชี้บอกแบบนี้นะครับ เราอยากดูรูปด้านทิศไหนเนี่ย เช่นผมต้องการดูรูปด้านทิศเหนือเงี้ย ผมก็คลิกที่ ไอ อี ศูนย์หนึ่ง North แบบนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเลย ก็จะเห็นรูปด้านภายในตรงส่วนที่เป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็โถส้วมนะครับ กลับมาที่แปลนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมมาดูอีกสักหนึ่งรูปด้านแล้วกันก็คือรูปด้านทิศใต้ที่หันมองลงมาด้านล่าง เราจะเห็นตรงส่วนที่เป็นบานประตูตรงนี้นะครับ ก็ ไอ อี ศูนย์หนึ่ง South นะครับ เรามาคลิกตรงนี้นะ Interior Elevation ไอ อี ศูนย์หนึ่ง South ตัวนี้ครับ ดับเบิลคลิกเลย นี่ครับ เราก็จะเห็นเป็นบานประตูแบบนี้นะครับ กลับมาที่แปลนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ราวๆนี้ครับ การใช้งาน Interior Elevation นะครับ ส่วนการตั้งค่าอย่างนี้ก็คล้ายๆกับที่ผมตั้งค่าในส่วนของรูปตัดรูปด้านแล้วก็ detail นะครับ ก็ไปลองเซตค่าดูนะครับ